อยากถามว่าเผลอเหยียบแมลงตายจะแก้กรรมอย่างไร No มรรคแปดแก้ได้ทุกเรื่อง และเราเผลอไปเหยียบไม่เป็นกรรมกรรมไม่เจตนาไม่มีนะผู้เจ้าไม่เคยเทศทั้งชีวิตแต่คนไปพูดกันเนี่ยกรรมไม่เจตนาผู้เจ้ามีตรัสอย่างเดียวเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม อาตมาคีคำว่ากรรมไม่เจตนาไม่จงใจไม่นั่นไม่แล้วไม่มีเลย เราลองไปสืบค้นกันไม่มี มีแต่เรื่องเจตนาทั้งนั้น นิพพานในปัจจุบันคือการดับของขันธ์ทั้งห้ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสใช่ไหม ไม่ใช่ นะ คำบาลีคือคำอะไรให้คำว่านิพพานในปัจจุบันนิพพานชั่วคราวนิพพานชิมลองนิพพานอะไรนี่มันคำคำสาวกโยมต้องเจาะเข้าไปที่บาลีบาลีจะใช้คำว่า สันทิติกนิพพานนิพพานในปัจจุบันเนี่ยต้องชี้ไปที่บาลีสันทิติกนิพพานสันทิติกธรรมทิฏฐธรรมนิพพานตทังคนิพพานตทังคนิพโตห้าตัวเนี่ย พระองค์ตรัสเหมือนกันหมดเลยพระอานนท์อธิบายไว้ตั้งแต่ปฐมฌาน สมาธิเก้าระดับถึงสัญญาเวทิตแล้วก็ถึงนิพพานเลย ล้วนเรียกชื่อว่าสันทิฏฐิกนิพพานทั้งห้าคำนี้ทั้งนั้น ดังนั้นคำนี้เป็นคำที่กว้างทีนี้พอเราไปแต่งใหม่บัญญัติกันเองว่านิพพานชั่วคราวก็เลยนึกว่า คนเราสามารถได้นิพพานจริงๆเนี่ยชั่วคราวได้ไม่ใช่คนละเรื่อง นิพพานในที่นี้หมายถึงความดับเย็น ก็ในเมื่อปฐมฌานคือสันทิฏฐิกนิพพานก็คืออะไรดับเย็นในปฐมฌานอกุศลดับเย็น ทุติยฌานก็วิตกวิจารดับเย็นอันนี้ดับเย็นดับเย็นดับเย็นไล่ดับเย็นไปเลยจนกระทั่งขันธ์ห้าดับเย็นก็คือนิพพานถึงที่สุดท้ายเข้าใจไหมเป็นอย่างนี้ดับกรรมสิ้นกรรมต้องปฏิบัติมากน้อยแค่ไหน ทำไปเรื่อยๆจนเป็นพระอรหันต์นั่นแหละ อย่างน้อยก็แตะโสดาบันให้ได้แตะโสดาบันได้คือแตะพระอรหันต์จำไว้ดีๆนะ เพราะโสดาบันเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน เกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราวได้เป็นพระอรหันต์แน่นอนดังนั้นเนี่ยโยมแตะโสดาบันให้ได้ก่อน แล้วอย่าไปอาลัยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเทพเทิบอะไรโยมวัตโกตุลมงคลทั้งหลายโยนมันทิ้งไป เคลียร์แลกกับโสดาบันคุ้มกว่าต้องเยอะใช่ไหม อ่า ตัดใจเลย วันนี้มาเชียร์ผู้เจ้าอาตมามาเชียร์ผู้เจ้าเต็มที่มาหาเสียงให้ผู้เจ้านั้นนี่นะ อ่าเพราะนั้น เราทั้งหลายต้องช่วยกันหาเสียงให้ผู้เจ้า และการหาเสียงให้ผู้เจ้าก็ยังเป็นอย่างที่น้องๆเยาวชนเนี่ยที่สาธยาย พระสูตรรัตนะห้า แก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก คนที่ประกาศคำตถาคต หาได้ยากในโลก อรหันตสัมมาสัมพุทธะสัมพุทธะเป็นรัตนะห้าผู้ที่ประกาศคำตถาคตเป็นรัตนะห้าผู้ที่รู้แจ้งในคำตถาคตผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในคำตถาคตเป็นรัตนะห้าและสุดท้ายอะไรผู้มีความกตัญญูกตเวทีเป็นรัตนะห้า แก้วห้าประการนั้นสว่างไสวเนี่ยที่หาได้ยากในโลก และผู้ที่ประกาศคำตถาคตยังเป็นหนึ่งในบุคคลผู้หาได้ยากในโลกสามจำพวก ถ้าโยมพวกเราทั้งหลายที่นั่งอยู่ณที่นี้ทั้งหมดมั่นคงในพระพุทธเจ้าแล้วและประกาศแต่คำพุทธเจ้า ต้องฟังคำพุทธเจ้าฉันรับรองว่าบรรลุแน่หลุดพ้นแน่เชื่อมั่นเลย และประกาศ เจอใครก็คำพุทธเจ้าคำพุทธเจ้านี่แหละ โยมจะเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกสามพวกใครหนึ่งอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสองผู้ที่ประกาศคำตถาคตสามผู้มีความกตัญญูกตเวทีหาได้ยากในโลก สามคนนี้ ขอถามเกี่ยวกับการกินเนื้อสัตว์พุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไรอ๋อไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจ ว่าเขาฆ่าเพื่อเราทานได้ตามสะดวก แต่ถ้าได้เห็นได้ยินได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเรา ไม่ควรฉันถ้าภิกษุฉันปรับอาบัติทุกกฎ ก็เป็นอย่างนี้นะ เรื่องฉันเนื้อเนี่ยเป็นคำขอของพระเทวทัตเพราะพระเทวทัตวางแผนไว้แล้ว ว่าพระเจ้าไม่อนุญาตแน่นอน และพระเจ้าก็ไม่อนุญาตด้วยไปประกาศกลางกรุงราชคฤห์ว่าพระเจ้าเวียนไปสู่ความมักมาก มีคำขอห้าอย่างที่ขอพระเจ้าและพระเจ้าไม่อนุญาต ห้ามภิกษุฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิตภิกษุต้องอยู่โคนไม้ตลอดชีวิตเข้าที่มุงบังมีโทษภิกษุอยู่ป่าตลอดชีวิต เข้าบ้านเรือนมีโทษ ภิกษุต้อง อยู่โคนไม้ถือผ้าบังสกุลตลอดชีวิตใช้ขบดีจีวรมีโทษอย่างนี้ พระเจ้าไม่อนุญาตเลยสักอัน ฟังแล้วมันดูดีนะ อ่าฟังแล้วดูดีเทวทัตก็เข้าล็อกเลยไปประกาศกลางกรุงราชคฤห์เสร็จเราคนในกรุงราชคฤห์ก็เข้าไปหาพระเทวทัตบานเลยภิกษุกลุ่มหนึ่งก็เข้าไปอยู่กับพระเทวทัตผลที่สุดพระเจ้าส่งพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะไปดึงกลับมา พระเทวทัตโอ้โหเครียดมากเลยโมโหตอนพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไปนึกว่ามาเป็นพวกด้วยแล้ว บอกอ่าสบายแล้วมาอีกสองอ่าก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีเลย พระใกล้ชิดพระเทวทัตก็บอกโอ้ไว้ใจไม่ได้นะสองคนนี้ระวังระวังนะ เทวทัตบอกไม่เป็นไรให้เขามาเป็นพวกเราแล้ว อ่าก็ปล่อยให้พระสารีบุตรแสดงธรรมอืมแล้วก็เลียนแบบพระเจ้าเออสารีบุตรเราเมื่อยหลังแล้วเดี๋ยวจะเอนกายนอน นอนไปนอนมาเผลอหลับพระสารีบุตรก็แสดงธรรม เจียวด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์พระโมคคัลลานะก็แสดงธรรม ดึงภิกษุกลับมาได้หมด อืมเทวทัตตื่นมาอ้าวหายไปหมดแล้วภิกษุพวกเรากลับไปหาพระเจ้าหมด พระใกล้ชิดบอกบอกแล้วอย่า ไปเชื่อสองคนนี้นะ เพราะนั้นมันมีเหตุที่มาที่ไปเรื่องฉันเนื้อไม่ฉันเนื้ออะไรแต่พระเจ้าก็ไม่ได้ห้ามใครจะฉัน ผักฉันพืชก็ตามสะดวกถูกธาตุขันธ์ใครก็เอาแต่จะบังคับให้ทุกคนทำไม่ได้ที่บอกว่าต้องละทิ้งอกุศล นะและกุศล กุศลตอนไหนละอย่างไร ละ ละกุศลตอนไหนละอย่างไรอ๋อ ถึงนิพพานแล้วถึงที่หมายแล้วค่อยละ แต่ยังไม่ถึงอย่าเพิ่งละสร้างไว้ก่อน พระเจ้าเปรียบด้วยพ่วงแพ เรือแพเนี่ย บุรุษเนี้ยอยู่ฝั่งนี้มีอันตรายฝั่งโน้นปลอดภัย เขาต้องเพียรพยายามไปด้วยมือ เขาต้องเพียรพยายามที่จะเอากิ่งไม้และหญ้าแห้งรวบรวมมาทำเป็นเรือแพ แล้วเพียรพยายามไปด้วยมือและเท้าทั้งสองข้างแต่เมื่อบุรุษนั้นถึงฝั่งที่ปลอดภัยแล้วเนี่ย บุรุษคนนั้นจะแบกแพแบกเรือทูลไปบนหัวแบกขึ้นบ่าไปด้วยไหม สาวกก็บอกว่าไม่เอาแล้วทำไงกับแพก็ทิ้งไว้ตรงนั้น บอกก็ฉันใดก็ฉันนั้นธรรมะที่พระองค์แสดงทั้งหมดเปรียบด้วยพ่วงแพ เมื่อถึงวิมุตติแล้วก็โยนทิ้งหมด จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงสิ่งที่มิใช่ธรรม อาธรรมหรือไม่ใช่ธรรมะโยนทิ้งก่อนเลยอันดับแรก ดังนั้นอกุศลทั้งหลายเนี่ยที่เกิดขึ้นในใจรีบละรีบทิ้งให้ไวที่สุด อย่าผูกติดเอาไว้พระบางองค์บอกว่าอย่าไปดับอย่าไปดับเดี๋ยวไปกดไปข่มไปอะไรมันโอ้โหนี่ขัดกับคำพุทธเจ้าอย่าง เต็มๆเลย อกุศลเนี่ย ต้องรีบดับให้ไวที่สุด พุทธเจ้าเปรียบเหมือนอะไรบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ ต้องรีบดับฉันใดก็ฉันนั้นอกุศลเกิดขึ้นในใจต้องรีบดับไม่ใช่เลี้ยงมันไว้เอาอย่างนี้คุณก็มีวิหารธรรมอยู่ด้วยอกุศลนะสิใช่ไหมเออเลี้ยงอกุศลไว้นานๆเจริญด้วยอกุศลเอาเสพครบมากเป็นยังไงเกิดอนุสัยความเคยชิน เนี่ยหนักไปเลย แล้วโยมดูนะมีคนสอนอย่างนี้เยอะด้วยนะ แล้วก็มีญาติโยมเนี่ยที่ทำอย่างนี้เยอะด้วย เห็นไหมว่าการไม่ใช้คำของพระตถาคตนะมันเกิดความเสียหายขนาดไหน จะเกิดผลเสียต่อมหาชนเป็นจำนวนมากขณะที่คนธรรมดาคิดเรื่องอะไรอยู่ภพชาติเกิดแล้ว พระหลานคิดเป็นภพชาติไหมเป็นภพชาติเหมือนกันแต่ไม่มีอวิชชา เป็นปฏิจจสุบาทที่ไม่โยงไปถึงอวิชชานะเราไปดูให้ดี มรรคมีองค์แปดสติปัฏฐานสี่โดยไม่ต้องฝึกอานาปาเลย มีสิทธิบรรลุไหม มีมันมีวิธีเยอะแต่เพียงอานาปาเป็นสิ่งที่พุทธเจ้าสรรเสริญไม่มากเท่านั้น อานาปานสติปฏินิสขสลัดคืนสลัดคืนอะไรสลัดคืนขันธ์ห้าไงก็เรายึดขันธ์ห้าอยู่มีคนถามพุทธเจ้าว่ายึดอะไรนอกจากขันธ์ห้ามีอีกไหมพุทธเจ้าบอกไม่มีละมีแค่ขันธ์ห้าในกาลามสูตรพุทธเจ้าสอนให้ฟังวิญญูชนผู้รู้แจ้งด้วยหรือในอนุตตรหกก็สอนว่าการฟังอันยอดเยี่ยมก็ฟังธรรมของพุทธเจ้าและสาวกด้วย แล้วไม่ขัดกันหรือถ้าฟังแต่พุทธวจนะ อ๋อไม่ใช่เข้าใจผิดพุทธเจ้าสอนในกาลามสูตรเนี่ยพุทธเจ้าสอนให้ฟัง วิญญูชนอะไรแล้วด้วยหรืออะไร แจ้งด้วยหรือในอนุตตร อนุตตรหกเนี่ย อันนี้พระองค์บอกว่าฟังเห็น ได้เห็น ได้ฟังได้ศรัทธาได้ศึกษา ได้บำรุงได้ระลึกนี่อนุตตริยะหกประการกับอนุตตริยะหกประการ ในตถาคตหรือสาวกของตถาคต สาวกของตถาคตไม่ได้บอกว่าฟังคำสาวกของตถาคตนะสาวกของตถาคตไปลงรายละเอียดในพระสูตรอื่นอีกสิ ไม่ใช่พระสูตรนี้มันคือจบพระสูตรอื่นน่ะ ทำไมผู้เจ้าบอกว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาพย์กลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกสาวกภาสิตา อันนี้กำลังพูดถึงสาวกของผู้เจ้าแล้วต้องไปดูว่าสาวกที่ถูกต้องนั้นปฏิบัติตนอย่างไรนี้ต่างหากไม่ใช่บอกว่านุตตริยะหกประการเนี่ยพระองค์ให้ฟังตถาคตหรือสาวก สาวกไม่ใช่คำสอนของสาวก คำสอนของสาวกมันไม่มีสาวกแปลว่าอะไรสาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอน ผู้ฟังคำสอนจะมามีคำสอนไหม ก็กลายเป็นสาวกภาสิตาพอสาวกภาสิตาบาลีคำนี้ผู้เจ้าให้ฟังไหมไม่ให้ฟัง อ่าสาวกต้องพูดคำพระพุทธเจ้า ปริพาชกลัทธิอื่นยังชื่นชมคนกลุ่มของพระเจ้าเลยว่าสาวกกับศาสดาพูดตรงกันหมดเลยไปดูในพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ ไม่มีการพูดขัดแย้งกันหรือพูดไม่ตรงกันตรงกันทุกบทพยัญชนะเลย อย่างนี้เห็นไหมคนนอกศาสนาก็ยังชมเลย นั้น เรากำลังเข้าใจผิดตรงนี้นะไปดูในสิบพระสูตรที่ดีนะที่รวบรวมไว้ให้ นั้นสาวกในพระสูตรอื่นๆสาวกผู้เจ้าตรัสไว้เลยว่าไล่มาตั้งแต่ไม่กระทำวัตโกตุลมงคล ไม่กล่าวคำขัดแย้งกับผู้เจ้าหรือไม่กล่าวตามผู้เจ้าด้วยคิดว่าเออเกรงใจผู้เจ้าหรือว่าจะกล่าวแค่ขัดแย้งว่าสมณะโคดมพูดคำใดเราจะแย้งคำนั้นนี่ไม่ใช่สาวกสาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอนหรือผู้ฟังคำบัญญัติศาสดาคือผู้บัญญัติ ถ้าเราใช้คำแปลแทนคำว่าสาวกเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้น ผู้ฟังคำบัญญัติขอบัญญัติ มันงงไหมผู้ฟังคำบัญญัติขอบัญญัติมันก็ไม่ต้องชื่อผู้ฟังคำบัญญัตินี่ก็เป็นผู้บัญญัติไปเลยเรียกเป็นศาสดาไปเลยใช่ไหมนี่ มันงงกันเรื่องคำแค่นั้นเองใช่ไหมอ่าเพราะนั้น นุตตริยะหกก็ไม่ได้เป็นตัวบอกว่า คำสาวกนั้นถูกต้องนั้นมีสาวกคนไหนบรรลือสีนาฏว่าคำของผมเป็นอากาลิโก พวกเราเคยเจอไหมมีพระสูตรไหน ขนาดพระสารีบุตรคำยังไม่เป็นอากาลิโกเลยถ้าอากาลิโก ก็ต้องไม่มีที่ผู้เจ้าแย้งได้ ใช่ไหม เมื่อพระผู้เจ้าแย้งพระสารีบุตรว่าเออสารีบุตรเนี่ยเธอคิดอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ที่จะให้พระที่มา ไปเข้ากับพระเทวทัตแล้วกลับมาเปลี่ยนใจมาหาผู้เจ้าแล้วสึกให้หมดเลยบวชใหม่พระสารีบุตรแนะนำ ถ้าคำพระสารีบุตรเป็นอากาลิโกจริงหลุดจากปากแล้วเป็นอากาลิโกอย่างผู้เจ้าทำไมผู้เจ้าแย้งได้ แล้วแย้งแล้วพระสารีบุตรกล้าขัดแย้งพุทธเจ้าไหมไม่กล้าขัด ทำไมไม่พูดนะก็คำผมเป็นอากาลิโกนะ นะหรือผมเป็นพระอรหันต์ผู้เลิศทางปัญญา พระพุทธเจ้าลองชมว่าเก่งรองจากพุทธเจ้าไปทำไมไม่ฟังผมไม่เคยกล้าขัดแย้ง เราสังเกตง่ายๆ เนี่ยก็เอาประเด็นอันเนี้ยมาให้พวกเราได้เห็นถ้าคุณอากาลิโกจริงคำของสาวกคุณอากาลิโกจริงอ่ะงั้นคุณก็บัญญัติได้เท่าพระเจ้าเลยสิใช่ไหม แต่ไม่มี และคำไม่ขัดแย้งกันกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดได้ไหมอย่างความสามารถของพระเจ้าสามอย่างในเรื่องของการพูดไม่มีที่พระเจ้าชมสาวกคนใดเลยว่าเออ กำหนดสมาธิทุกครั้งได้ในการพูดคำไม่ขัดแย้งกันคำเป็นอากาลิโก ก็ไม่มี และคำที่งดงามไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดสมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง วลีคำพูดนี้เป็นวลีคำพูดของพระพุทธเจ้า เป็นวลีคำพูดที่ขยายความคำพูดของพระเจ้า ลองคีย์คำนี้เข้าไปพระสูตรออกมาประมาณ สี่ห้าร้อย พระสูตร ลองไปนั่งไล่ดูในทุกพระสูตรเลย ปรากฏว่ามีแต่คำตถาคตเท่านั้นไม่มีคำของสาวกที่ว่างดงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เวลาสาวกแสดงธรรมงดงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดสมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงนั่นคือสาวกเอาคำพุทธเจ้าไปแสดงนั่นเองเกือบหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่ย้อนดูสาวกแต่ละคนแสดงธรรมแต่ละครั้งเนี่ยพูดแต่คำตถาคตพระสารีบุตรเนี่ยหลายครั้งเลยไปดูพระสูตรพระสารีบุตรจะพูดคำตถาคตแต่จะมีหลายครั้งที่พระสารีบุตรเนี่ยพูดที่คล่องแคล่วในคำตถาคตมากก็ตัดหยิบโยงพระสูตรต่างๆเนี่ยของพุทธเจ้ามาเชื่อมโยงกันอย่างนี้ก็ต้องพูดคำพุทธเจ้าทั้งนั้น นั้นไม่มีในประเด็นนี้ ต้องไป ดูหลายๆที่หลายๆพระสูตรกาลามสูตรเนี่ยพระปฏิบัติเรายกกันผิดเยอะ ไปบางทีไปบอกว่าในข้อที่สิบว่าพุทธเจ้ายังไม่ให้เชื่อคำพุทธเจ้าเลย โอ้นี่ดิสเครดิตพุทธเจ้าตัวเองมาก ในข้อสิบนี้ใช้คำว่าสัมมโนโนครุอย่าเชื่อเพราะว่าผู้พูดเป็นครูของตนไม่ได้บอกว่าอย่าเชื่อเพราะเป็นตถาคต แต่พุทธเจ้าบอกเลยว่าถ้าชนเหล่าใดควรเชื่อควรฟังในคำของพระองค์เนี่ยข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเขาทั้งหลายตลอดกาลนาน กี่พระสูตรก็ตามมีแต่ให้เชื่อคำตถาคต เนี่ยเราไม่ละเอียดในคำพุทธเจ้ายกพระสูตรยังยกพระสูตรผิดเลยบอกเนื้อหาผิด แล้วพวกญาติโยมก็เชื่อกันไป ก็ในเมื่อเขาอ่านแต่คำอาจารย์ตัวเองแล้วเขาไม่อ่านคำพุทธเจ้าเขาจะมาคล่องคำพุทธเจ้าได้ยังไง อาตมาก็สงสัยอยู่ อ่าแล้วเราก็เลยเข้าใจผิดกันไป เรื่องกาลามสูตรและมีอีกพระสูตรหนึ่งที่เขายกมาว่าพระสารีบุตรไม่เชื่อพระพุทธเจ้า มันมีในพระไตรปิฎกเหมือนกันนะและเป็นพุทธวจนะ แต่คำว่าพระพระพระสารีบุตรไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยมันอยู่ในพระสูตรที่เขาแต่งหัวข้อเองในเนื้อพระสูตรเนี่ยไม่มีตรงนี้และในเนื้อพระสูตรเนี่ยซับซ้อนมากเกินกว่าที่จะไปสรุปคำพูดคำเดียวว่าพระสารีบุตรไม่เชื่อพระพุทธเจ้า พระเจ้าพูดขึ้นมาว่าเนี่ยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะสัตทินรีวิริยินทรีย์สตินทรีย์อะไรพวกเนี้ย นะทำตรงนี้แล้วให้ถึงนิพพานเนี่ยสารีบุตรเธอถ้าคนก็พูดอย่างเงี้ยมาเธอเชื่อไหมเนี่ยพระสารีบุตรบอกไม่เชื่อ ไม่ใช่ว่าพระสารีบุตรไม่เชื่อพระเจ้าแต่พระเจ้ายกคำนี้ขึ้นมาแล้วเออสารีบุตรเนี่ยถ้าคนพูดอันเนี้ยเชื่อไหมพระสารีบุตรบอกไม่เชื่อหรอก เพราะคนเหล่านั้นเขายังเชื่อคำคนอื่นอยู่แต่ข้าพระองค์เนี่ยเห็นแล้วสัมผัสแล้วซึ่งวิมุตติเนี่ยข้าพระองค์ก็เลยเชื่อว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นเหตุให้ถึงวิมุตติ โอ้พระสูตรนี้มันลึกซึ้งมากเกินกว่าที่จะไป พระไตรปิฎกมันไปสรุปคำเดียวซึ่งไม่ใช่คำพระเจ้าเป็นคำแต่งใหม่ที่ตั้งขึ้นเป็นหัวข้อว่าพระสารีบุตรไม่เชื่อพระเจ้า แล้วพระป่าเราก็ไปหยิบคำนี้มาพูดกันเยอะเลยจนดิสเครดิตพระเจ้าตัวเองเห็นนะเนี่ย เพราะนั้นพอเราไปสืบค้นเจอเรื่องพวกนี้แล้วไปดูรายละเอียดโอ้มันไปกันเยอะ ตุดโฉโปธิละอีก จับบุรุษจับเหี้ยอุดห้ารูเหลืออยู่หนึ่งรู นี่ก็อยู่ในสาวกภาสิทธิ์อีกอย่างเนี้ย โอ้เยอะแยะเลยมากมายเลยที่ครูอาจารย์เราเอามาแล้วมันอยู่ในสาวกภาสิทธิ์มันไม่ใช่ นั้นเราไปช่วยกันสืบค้นให้ดี ดีที่เรามีมีทีมพระเนี่ยช่วยกันสืบค้นหลายคนเพราะมันสืบค้นแต่ละเรื่องไม่ใช่ง่ายเหมือนกันในแต่ละพระสูตรก็ต้องเช็คทั้งบาลีทั้งอะไร หรือบางทีเราได้ยินท่านพุทธทาสพูดคำว่าวสีวสีเอ๊ะวสี คำแต่งใหม่หรือเปล่าพอเราไปสแกนในภาษาไทยวสีไม่มีเราก็นึกว่าคำแต่งใหม่พอสแกนในบาลีเอ้ามีนี่นา ดูซิอยู่ใน พิกเวเปล่าดูก่อนพิสูจน์อ้าวใช่ แต่ในภาษาไทยไม่มีคำว่าวสีเพราะเขาแปลคำว่าวสีว่าชำนาญ เห็นไหมพอเราคีย์คำว่าวสีเลยหาไม่เจอ <laughs> ต้องไปแปลในต้องไปเช็คในบาลีด้วย เนี่ยมันซับซ้อนกันอย่างเนี้ยหรือคำว่าอภิธรรมเนี่ย บอกให้เป็นความรู้อีกอย่างว่าอภิธรรมเนี่ย ไอ้อภิธรรมสิบสองเล่มที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยมันแต่งใหม่ทั้งหมดนะอภิธรรมจริงๆของผู้เจ้าคือ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดคือหมวดธรรมสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริมักมีองค์แปด พระสูตรเกี่ยวกับอภิธรรมมีประมาณสิบกว่าพระสูตรเท่านั้นเองพระเจ้าจะพูดอภิธรรมอภินัยคู่กันตลอดเลย จะมีอันหนึ่งที่พระเจ้าพูดอภิธรรมอันเดียวแล้วพูดหมวดธรรมขึ้นมาเจ็ดหมวดอันนี้ ก็คือตัวอภิธรรม และจะมีอีกพระสูตรหนึ่งที่พระเจ้าบอกหมวดธรรมเจ็ดหมวดเนี่ยเรียกว่าโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด เนี่ยถ้าไม่ใช้คำพระเจ้าเนี่ยไม่มีทางรู้เรื่องเหล่านี้และครูอาจารย์ก็ไม่มีทางตอบได้ไม่มีใครตอบได้หรอกนอกจากเราจะไปสืบค้นในคำพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา และถ้าเราปฏิเสธไม่อ่านพุทธวจนะจบเลยไม่มีทางรู้เลยว่าอภิธรรมคืออะไร แล้วก็ฟังกันไปคนโน้นพูดทีคนนี้พูดทีแล้วก็ไปนั่งหลงเรียนสิบสองเล่มอภิธรรมไปนั่งเรียนคำแต่งใหม่เจตสิกกี่ดวงแปดสิบดวงร้อยดวง ไปนั่งเรียนคำแต่งใหม่กันทั้งนั้นเลยนี่คือปัญหาอ่านี่แหละ เพราะนั้นคำพุทธเจ้าเนี่ยต้องเลยนะพุทธเจ้าถึงบอกต้องฟังคำตถาคต ในศีลข้อหนึ่งพุทธเจ้าเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ไปจนถึงให้มีหิริโอตตัปปะความละอายกรุณา เอ็นดูแก่สัตว์ทั้งหลายถ้าเราจะไม่กินเนื้อสัตว์เพื่อช่วยเหลือสัตว์ จะเป็นประโยชน์กับสัตว์ก็อย่าง อย่างน้อยก็จากเราคนหนึ่งจะเป็นบุญเมตตานิสงส์ไหม สอดคล้องกับพุทธวจนะไหม ถ้า เราจะช่วย เขามวลสรรพสัตว์ ผู้เจ้าอ่ะให้เรารักษาศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ใช่ไม่กินเนื้อสัตว์เอามากกว่านั้นอีกไอ้พวกไม่กินเนื้อสัตว์ถามว่าฆ่าสัตว์ไหมฆ่ามดปวกแมลงมาฟาดแหลกเลยแต่เวลาถามว่าผมไม่กินเนื้อสัตว์ผมช่วยสัตว์อ่ะช่วยสัตว์ก็ต้องไม่ฆ่าสัตว์สิอะไรคือช่วยสัตว์ ปาณาติปาตาเวรมณี เว้นจากการฆ่าสัตว์เจตนาในการฆ่าเนี่ยเข้าใจไหม มันละเอียดกว่า โยม รักษาอย่างเดียวคือไม่กินเนื้อสัตว์แต่ฆ่าสัตว์ไม่ละ นะยังฆ่าอยู่นี่ใช้ไม่ได้นะ ต้องรักษาไม่ฆ่าสัตว์เข้าใจไหม อ่า ส่วนใครจะกินแล้วมันถูกกับธาตุขันธ์เนี่ยพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามนะใครอยากกินก็กินใครไม่กินก็ไม่กินไม่เป็นไร แต่ถ้าจะให้พุทธเจ้าบัญญัติว่าห้ามกินเนื้อสัตว์พุทธเจ้าไม่บัญญัติบัญญัติไม่ได้ หลักมันแค่นี้เองใช่ไหม แล้วทีนี้โยมเนี่ยมุ่งในเรื่องการกินอย่างเดียว กระเป๋ารองเท้าสบู่เบาะรถยนต์จิปาถะเลย อุปกรณ์จากสัตว์เนี่ยใช่ไหม อ่าที่มันทำอ่ะ เอาด้วยไหมล่ะใช่ไหมอืมนี้ไม่ต้องฟอกสบู่กันมั้งนี่อืมเอาอย่างอื่นนะซันไลต์มาล้างแทน <laughs> ไขมันจากสัตว์เนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้วัสดุจากสัตว์เนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลยโยมปวดหัวตายเนี่ยต้องไปรณรงค์ห้ามใช้กระเป๋าห้ามใช้รองเท้า ห้ามฟอกสบู่ก็ตายกันพอดีอย่าไปสนใจเหมือนกับคนจะตัดต้นไม้มันทั้งป่าเลยอืมต้องรู้มันทุกเรื่องก่อนไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ยากขนาดนั้นนะปฏิบัติธรรม ต้องเป็นผู้ที่เลี้ยงง่ายด้วยถ้าเรามีความอยากเราจะสนองความอยากหรือจะหยุดจึงจะถูกพุทธวจนะ ต้อง ต้องละไง ถ้าเรามีความอยากอยากเกินประมาณไหมล่ะ โยมมีความอยากก็มีได้ โยมอยากกินนะทำไมจะกินไม่ได้นะ อยากกินกินได้แต่ถ้าอยากเกินประมาณกินเกินประมาณ ก็ผิดกินพอดีทำยังไงพุทธเจ้าบอกเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย ดังนั้นเวลาอยากก็อยากพอดีไงโยมอยากได้อยากรวย ฆ่าเขาทิ้งไหม ฆ่า เอากระเป๋ามานะเอาสร้อยเอาแหวนเพชรมาตายซะนะไปอย่างเงี้ยอันที่อยากเกินประมาณนะผิดศีลห้าพุทธเจ้าจึงบอกกำหนด ประมาณในความอยากไว้ไง ไม่ขโมยไม่ไปขโมยเขาอยากรวยไม่ใช่ไปขโมยเขามาไปปล้นแบงก์มาอย่างนี้ไม่ใช่ ดังนั้นจะบอกว่าความอยากมัน ผิดบทมันก็ ไม่ใช่ทั้งหมดไง ความอยากหรือความพอใจในเรื่องอะไรที่ต้องมีก่อน ธรรมาราโม นะมีธรรมเป็นที่มายินดีต้องอยากต้องยินดีในตรงนี้ก่อน ปหานาราโมต้องอยากประหารกิเลส พอใจในการประหารกิเลสก่อน อัพยาปชาราโม มีการไม่พยาบาทเป็นที่มายินดี นะ อ่า ภาวนาราโมมีการภาวนาเป็นที่มายินดีปวิเวการาโมมีความวิเวกเป็นที่มายินดีและนิปปปัญจาราโมมีการไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดี นี่คือความยินดีที่ต้องมีก่อน มันต้องแยกไว้แยกกลุ่มไว้ เพราะนั้นคำพูดของพวกเรามันจะหลวมไง มันจะหลวมมันผู้เจ้าจะไม่พูดหลวมขนาดนั้น มันจะมีรายละเอียดอีกเยอะ ในกรณีที่จะที่เข้าใจคำสอนไม่เท่ากันหรือไม่เหมือนกัน พุทธวจนะให้ปฏิบัติอย่างไรต่อกันอย่างไร เพราะในสมัยพุทธกาลยังถึงขั้นทะเลาะกันต่อหน้าผู้เจ้าเลย หลักมหาประเทศสี่ผู้เจ้าวางไว้แล้ว ฟังคำใครมาเนี่ยอย่ารับรองอย่าคัดค้านจำให้ดีนะเขาพูดอะไร ฟังคำคนนี้มาไปคุยธรรมะกับคนนี้เขาพูดเออเธอเข้าคณิกะสมาธิสิอ่ะก็จำมาเขาพูดคณิกะสมาธิ แล้วผู้เจ้าก็บอกเอามาตรวจดูในธรรมในวินัยที่พระตถาคตบัญญัติไว้ ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้ก็โอเค เข้ากันไม่ได้ลงกันไม่ได้แสดงว่าภิกษุรูปนั้นจำมาผิด พอมาตรวจดูอ้าวคณิกะผู้เจ้าไม่เคยพูดอุปจาระก็ไม่เคยพูดอัปปนาก็ไม่เคยพูดเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปหาสามคำนี้ในคำผู้เจ้าว่ามันหมายถึงอะไรก็จะไม่เจอ พระสิบรูปพูดอุปจาระก็เลยอธิบายไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเพราะผู้เจ้าไม่เคยบัญญัติ ใช่ไหม อ่าแถมอีกอันหนึ่งแถมเรื่อยนะเนี่ย <laughs> ทำไมเมื่อต้นฉบับนั้นถูกต้องแล้วไม่ยึดพุทธวจนะเป็นหลักครับในการเรียนหรือการสอนวิชาพุทธศาสนารอโยมไปเป็นรัฐมนตรีศึกษาก่อนนะ ยึดเป็นหลักได้เลยก็ผู้มีความรับผิดชอบยังไม่เข้าใจอ่ะใช่ไหม ถ้าผู้มีความรับผิดชอบเป็นแบบพระเจ้าพิมพิสารสิดูสิมันจะเป็นไหมใช่ไหมพระเจ้าพิมพิสารเป็นโสดาบันอย่างเนี้ยนะ โอ้เจริญรับรองถ้ารัฐมนตรีศึกษาเป็นโสดาบันนายกเป็นโสดาบันเป็นไง โอ้เหลือเฟือพุทธวจนะรุ่งเรืองแน่นอนใช่ไหม อ่าอยู่ที่คนเห็นความสำคัญหรือไม่โอ้โห <laughs> มันจะไหวไหมนี่ ปฏิบัติทำอย่างไรชื่อได้ตามพุทธวจนะและไม่ผิดหลักคำสอนนะเข้าสามารถโลกุตระ อยู่กับลมหายใจไปละนันทิความเพลิน ระหว่างจิตผู้มีเมตตากับจิตผู้ยังมากด้วยอกุศลถามว่า สายตาหรือในตาจะแสดงออกแตกต่างกันหรือไม่โอ้อนิจจังอนิจจังอย่าเพิ่งไปใช้ตัวนี้เป็นตัววัดนะ อ่า พระเจ้าไม่ได้วางตรงนี้เครื่องวัดนี่พระเจ้ามีบอกไว้เยอะ พระเจ้าบอกคนพาลมีกรรมเป็นเครื่องหมายบัณฑิตมีกรรมเป็นเครื่องหมายตัวกรรมการกระทำทางกายวาจาจิตเป็นเครื่องหมาย เมื่อจิตก่อเวทนาที่เป็นทุกข์ตัวที่รู้ทุกข์เป็นจิตหรือเป็นสัตตานังโอ้คำถามแยบคายเนาะนี่ ไม่ธรรมดาเมื่อจิตก่อเวทนาที่เป็นทุกข์ตัวที่รู้ทุกข์เป็นจิตหรือ อ่าจริงๆมันก็คือสัตตานังทั้งหมดแหละแล้วสัตตานังมันหลงว่าจิตแต่เราจะคิดว่าจิตเป็นตัวที่ทุกข์คำว่าอยู่กับปัจจุบันระหว่างรู้ลมหายใจเข้าออกรู้เวทนาอะไรคือปัจจุบัน ก็ตัวลมเนี่ยตัวกายนะคือปัจจุบันหรือเวทนาเนี่ย ทุกร่างทุกคนมีเทวดารักษาหรือไม่โอ้ถ้าไปเกิดเป็นเทวดาต้องมานั่งเฝ้าโยมอย่าไปเกิดเลยเข้าใจไหมเป็นภาระแท้ๆต้องมีเข้าเวรด้วยหรือเปล่าเนี่ย มันไม่มีเลยมันเทวดามันนั่งรักษาเลย มีผู้เจ้าบอกเทวดารักษาคือเมื่อมีเหตุปัจจัยมีผัสสะมากระทบกันเนี่ยโยมแผ่เมตตาไปเนี่ย อ่าหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์เทพดารักษาเมื่อโยมมีกระทำมีผัสสะส่งไปมันก็เกิดผล feedback แต่ไม่ใช่ว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาที่มันต้องมาเฝ้ารักษาเราอย่างนี้เข้าส่งเข้าส้วมอาบน้ำมาเฝ้าไปด้วยกันตลอดนะ ยุ่งตายเลยนะอืม พระไตรปิฎกกล่าวถึงศีลข้อหนึ่งว่าอย่างไรถ้าไปซื้ออ่าอันนี้ไม่มีอะไร พระศรีและเมตไตรเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่โอ้อีกนานอายุ แปดหมื่น ปีมนุษย์ผู้เจ้านำว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ รอลงไปเหลือมนุษย์อายุสิบปีก่อนผู้หญิงห้าปีจะมีบุตรฆ่ากันตายตลอดเจ็ดวันทั้งโลก ทุกคนมีอาวุธในมือหมดจากนั้นมนุษย์เนี่ยจะฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่อายุยืนขึ้นถึง แปดหมื่น ปีครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่าเก้าสิบเอ็ดกัป ยาวอยู่ยาวเลยอืมเกิดตายไม่รู้อีกกี่ล้านครั้งผู้เจ้านำว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้นะ